ครับ หลังจากวันนั้นนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่า แคปสตาร์ท คอมระเบิดนะครับ วันนี้ก็ ไปซื้อมาแล้วนะครับ ก็ ยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ของชุด สตาร์ทของแอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งเข้าไปนะครับ ครับ วันนั้นนะครับเราที่ถอดสายไว้นะครับ สายสีแดงนะครับ ฝั่งนี้จะมีขั้วเดียวนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะมีอยู่สองขั้วนะครับ ก็ใส่ไปตามปกตินะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ ที่ซื้อมานะครับ ตัว capacitor นะครับ ยี่สิบ ไมโครฟารัด สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ อันนี้เป็นของชุดพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ดูครับว่าโอเคไหม หรือว่าไฟมันไม่มา
ห้าเดือนอ่ะ ว่ามาโควิดตุลา
ครับก็สรุปก็ทำงานได้ปกตินะครับ แอมป์ปกติ คอมก็ทำงาน พัดลมระบายความร้อนก็ทำงานปกติ ก็สรุปคลิปนี้ก็
มันไม่ติดเลย
เสียค่าใช้จ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แอมป์ก็ สามจุดห้า แอมป์นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ